ล่าสุด เช็คเลย2สถานะ คลังจะโอนเงิน 10,000 บาทให้ในวันที่ 5 จากที่รัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระ นอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากโควิด จะได้รับเงินสนับสนุนคนละ 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ส่วนกลุ่มเก็บตกที่จะไม่ได้รับการช่วยเหลือคือกลุ่มข้าราชการบำนาญ ได้รับเงินจากรัฐ ขายของออนไลน์และพนักงานรัฐวิสาหกิจ รวมถึงกลุ่มที่ไม่ประกอบอาชีพและนักศึกษาจบใหม่ เพราะขณะนี้มีตำแหน่งรองรับกว่า 100,000 ตำแหน่ง อยากให้ไปทำงานมากกว่า โดยสามารถตรวจสอบสถานะการรับเงิน 1. เช็คสถานะเราไม่ทิ้งกันได้ที่เว็บไซต์ www.raomaithingkan.com 2. กดที่คำว่าตรวจสอบสถานะ 3. ระบบจะเข้าสู่หน้าตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนมาตรการเยียวยา ให้กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน โดยข้อมูลที่ต้องใช้ในการตรวจสอบสถานะมีดังนี้ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก หมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียน วันเดือนปีเกิด 4 จากนั้นระบบจะแจ้งว่าขณะนี้กำลังดำเนินการอยู่ในขั้นตอนใด ผลการเช็คสิทธิ์เราไม่ทิ้งกันในแต่ละสถานะ มีความหมายดังต่อไปนี้ 1. อยู่ระหว่างการตรวจสอบ ความหมายคืออยู่ในกระบวนการคัดกรอง คำแนะนำควรเข้าตรวจสอบสถานะในระบบ แล้วรออย่างน้อย 2-5 วัน เพื่อเช็คการเปลี่ยนแปลง 2. อยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน ความหมายคือได้รับสิทธิ์ รอการโอนเงิน คำแนะนำควรตรวจสอบยอดเงินในบัญชีเนื่องจากบางรายยอดเงิน 5,000 บาท จะเข้าก่อนแล้วจึงค่อยมี SMS ตามมาทีหลัง 3 ไม่สามารถทำรายการต่อได้ เนื่องจากข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง ความหมายคือข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง ข่าวดีมาอีกแล้วหลังเที่ยงคืนวันที่ 4 คลังจะโอนเงิน 1 ล้านคน เช็คเลยธนาคารไหนเข้ากี่โมง จะเข้าเดือนที่ 2 แล้วสำหรับการช่วยเหลือกลุ่มผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด โดยการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันหลายคนได้รับเงินกันแล้ว และยังมีอีกหลายๆคนที่ยังไม่ได้รับเงิน สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนที่ยกเลิกการลงทะเบียน โดยไม่ได้ตั้งใจ สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ผ่านเมนูยื่นทบทวนสิทธิ์บนหน้าเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันได้ ซึ่งหากคุณสมบัติผ่านเกณฑ์ การพิจารณาก็จะได้รับเงิน 5,000 บาทดังเดิม ด้านความเคลื่อนไหวในการประชุมคณะกรรมการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด หรือคณะกรรมการปลัด 10 กระทรวงได้มีมติเห็นชอบ แนวทางการช่วยเหลือเพิ่มเติมในกลุ่มคนที่ตกหล่น ประสงค์พูนธเนศ ปลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า ที่ประชุมได้มีการพิจารณาช่วยเหลือกลุ่มคนตกหล่นที่ไม่ได้รับ เงิน 5,000 บาทเราไม่ทิ้งกันเพิ่มเติม โดยให้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.กลับไปจัดทำแนวทางช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางเพิ่มเติมจากเดิมที่เสนอมาใช้เงิน 39,000 ล้านบาท สำหรับช่วยเหลือกลุ่มผู้พิการบุตรแรกเกิด ผู้สูงอายุ และคนไร้บ้านรวม 13 ล้านคน นอกจากการช่วยเหลือผู้พิการเด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุ และคนไร้บ้านแล้ว ยังมีการขยายไปกลุ่มประชาชนในพื้นที่ห่างไกล คนที่เข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ต แต่ไม่ได้นับรวมนักศึกษาจบใหม่ แม่ค้าออนไลน์ ข้าราชการบำนาญ คนว่างงานอยู่เดิม เนื่องจากไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่ได้รับผลกระทบ อีกทั้งในกลุ่มเครือข่ายวัฒนธรรม ก็จะได้รับความช่วยเหลือเพิ่มเติมเช่นลิเกลำตัด ที่กระทรวงวัฒนธรรมจะไปรวบรวมมา และบุคลากรในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและกีฬาอย่างนักกีฬานักมวยเป็นต้น ซึ่งอาจช่วยเหลือเหมือนกับเงินเยียวยากลุ่มอาชีพอิสระเดือนละ 5,000 บาท 3 เดือน แต่ต้องเป็นผู้ที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือเงินจากเราไม่ทิ้งกัน เบื้องต้นกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จะเข้าไปช่วยเหลือกลุ่มคนเปราะบาง 13 ล้านคน โดยแจกเงินให้คนพิการ ผู้สูงอายุ เด็กแรกเกิด ถึงอายุ 6 ปีเพิ่มอีกคนละ 1,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือนเช่น เดิมได้รับเบี้ยผู้พิการ 1,000 บาท ก็จะเพิ่มเป็นเดือนละ 2,000 บาท และผู้สูงอายุจะได้เพิ่มจากเบี้ยอีกคนละ 1,000 บาท ขณะที่คนไร้บ้านจะไม่แจกเงินแต่จะช่วยหาที่พักอาศัย และอาหารการกินให้แทน ส่วนอาชีพนาฏศิลป์นักกีฬาจะพิจารณาดูว่ามีสิทธิ์จะได้รับเงิน 5,000 บาทหรือไม่ แต่ถ้าไม่ได้จะมีการจัดหามาตรการช่วยเพิ่มเติม ทั้งหมดเป็นมาตรการเบื้องต้นหลังจากเราไม่ทิ้งกันที่ช่วยเหลือเงิน 5,000 บาท และสำหรับการโอนเงินวันที่ 1 พฤษภาคม ปี 63 ธนาคารกรุงไทย โอนให้ผู้ผ่านเกณฑ์ที่มีบัญชีกรุงไทยจำนวน 100,000 ราย ธนาคารอื่นไม่มีการโอนในวันนี้ วันจันทร์ที่ 4 พฤษภาคม ปี 63 จ่ายอีก 100,000 รายเฉพาะธนาคารกรุงไทย ส่วนวันอังคารที่ 5 พฤษภาคม ปี 63 ทุกธนาคารจะช่วยกันโอนให้ครบ 1 ล้านราย และที่เหลือจะโอนให้ภายในวันที่ 8 พฤษภาคมนี้ รวมแล้ว 2.4 ล้านราย สำหรับการคาดการณ์ระยะเวลาการโอนเงินเยียวยาโควิด-19 เวลาประมาณตี 1 ถึงตี 3:59 นาทีจะมีธนาคารกรุงศรี ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารทหารไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารเพื่อการเกษตร ธนาคารกสิกร ธนาคารออมสิน และธนาคารธนชาต เอาแล้วงานนี้เกษตรกรเตรียมเฮ ธกส.เริ่มโอนเงิน 15,000 บาท ในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม ปี 2563 นายอภิรมย์สุขประเสริฐผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เปิดเผยว่าตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 28 เมษายนที่ผ่านมา เห็นชอบให้ดำเนินมาตรการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดโควิด-19 โดยจ่ายเงินให้แก่ครัวเรือนเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับหน่วยงานของรัฐ รายละ 5,000 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือน ก็คือเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมปี 63 จำนวน 10 ล้านราย วงเงินงบประมาณจำนวน 150,000 ล้านบาท ขั้นตอนการจ่ายเงินดังกล่าวธกส.จะรับข้อมูลผู้ขึ้นทะเบียนที่ผ่านการตรวจสอบแล้วจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงในกรณีเกษตรกรมีบัญชีเงินฝากกับธกส.แล้วสามารถใช้บัญชีเงินฝากเดิมได้โดยไม่ต้องมาเปิดบัญชีใหม่ส่วนเกษตรกรที่ไม่มีบัญชีเงินฝากกับธกส.สามารถแจ้งบัญชีเงินฝากที่มีอยู่กับธนาคารใดก็ได้ผ่าน www. เยียวยาเกษตรกร .com ของธกส.ได้ตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภาคม ปี 2563 เป็นต้นไป หลังจากระบบประมวลข้อมูลและตรวจสอบบัญชีเงินฝากของเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ตามมาตรการ ซึ่งจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับความช่วยเหลือในมาตรการเราไม่ทิ้งกัน เมื่อธกส.ได้รับเงินจากกระทรวงการคลัง จะรีบดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรต่อไป โดยจะกระจาย โอนครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศประมาณวันละ 1 ล้านราย คาดเริ่มทยอยโอนเงินได้ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม ปี 2563 เป็นต้นไป โครงการดังกล่าวธกส.จะเร่งดำเนินการภายใต้การควบคุมการแพร่กระจายของโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ซึ่งนอกจากเกษตรกรไม่จำเป็นต้องมีบัญชีเงินฝากกับธกส.แล้ว ยังสามารถใช้บัตร ATM ของธกส.ถอนจาก ตู้ ATM ของทุกธนาคาร หรือใช้โทรศัพท์มือถือที่มีแอปพลิเคชันธกส. A-Mobile ถอนเงินโดยไม่ใช้บัตร ATM ที่ตู้ ATM ของธกส.ได้อีกด้วย นายภิรมย์กล่าวล่าสุด กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เผยกลุ่มบุคคลที่จะได้รับเงินช่วยเหลือ 2,000 บาท มีรายงานว่านางพัชรี อารยกุล รองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.ในฐานะโฆษกพม.ได้กล่าวถึงหลักเกณฑ์กรณีการขอรับเงินเยียวยา 2,000 บาท โดยนางพัชรีกล่าวว่ากระทรวงพัฒนาสังคมพร้อมที่จะดูแลประชาชนกลุ่มเป้าหมายจำเป็นต้องมีกระบวนการตรวจสอบและประเมินข้อเท็จจริงจากนักสังคมสงเคราะห์ ว่ามีความเดือดร้อนอย่างไรบ้างและความต้องการเร่งด่วนมากน้อยเพียงใดและต้องวิเคราะห์เป็นรายกรณีตามขั้นตอน แต่ผู้ที่จะได้รับเงินต้องเป็นประชาชนกลุ่มเป้าหมายตามหลักเกณฑ์และระเบียบของเงินสงเคราะห์ต่างๆเช่นเงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้มีรายได้น้อยและเงินสงเคราะห์กรณีฉุกเฉินเป็นต้น หากเมื่อผ่านการพิจารณาจากนักสังคมสงเคราะห์แล้วเห็นสมควรในการช่วยเหลือ จึงจะมีการจ่ายเงินช่วยเหลือรายละไม่เกิน 2,000 บาท โดยจะให้เพียงแค่กลุ่มเป้าหมาย 4 กลุ่มเท่านั้นได้แก่ 1 เด็ก 2 คนที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เช่นไม่ครบ 32 หรือพิการ 3 คนชรา 4 ผู้เดือดร้อนที่ได้รับผลกระทบ นางพัชรียังกล่าวต่อว่ากลุ่มเป้าหมายและประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนที่ยังตกหล่นไม่ได้รับการช่วยเหลือจากมาตรการต่างๆของหน่วยงานภาครัฐ ทางกระทรวงพัฒนาสังคม สำนักนายกรัฐมนตรี และกระทรวงมหาดไทย จะร่วมกันสำรวจพื้นที่ทุกหมู่บ้านและทุกกลุ่มเป้าหมายให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 15 พฤษภาคม ปี 2563 โดยจะนำข้อมูลทั้งหมดมาเชื่อมโยงกับทุกกระทรวงเพื่อดูแลประชาชนที่เดือดร้อนให้ครอบคลุมได้มากที่สุดและตกหล่นให้น้อยที่สุด หากประชาชนกลุ่มเป้าหมายมีความเดือดร้อนอยู่ในสภาวะลำบาก ตกงานขาดรายได้ สามารถขอความช่วยเหลือได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดได้ทุกจังหวัดในภูมิลำเนาที่อยู่อาศัย หรือแจ้งมายังสายด่วนพม.โทร 1300 ของศูนย์ช่วยเหลือสังคมตลอด 24 ชั่วโมง กระทรวงพม.พร้อมให้คำปรึกษาและช่วยเหลืออย่างเต็มที่